กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ มาอยู่ช่อง ไอ พี หนึ่งสองห้าศูนย์ กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการสอนนะผมการการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะ ทีแรกอ่ะผมอัดคลิปไปแล้วเว้ย แต่คือแบบ พลาดไง คือเราไปเปิดจอ <laughs> เราไปเปิดจอเกมอย่างเดียวเลยนะครับผมก็พูดคนเดียวไปทั้งทั้งคลิปเลยนะ ก็วันนี้ก็จะมาสอนใหม่อีกรอบนึงนะ ก็ยอมลงทุนเสียนะครับผม การซื้อไอ้โปรไฟล์นี้มานะผมก็ สอนอีกรอบไม่เป็นไรครับ โอเคก็นะครับผมขนาดก็จะมี หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ นะครับผมก็ขนาดห้ามเกิน สิบหก เค บี นะครับผมก็นะครับเดี๋ยวจะมาสอนนะผมแบบละเอียดนะทุกคนก็ เอ่อให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์นะผมเขียนว่าปรับขนาดไฟล์รูปนะผมอ่า เข้าไปครับผมให้กดเลือกครับผม แล้วกดไปที่เราจะเอารูปนั้นนะผมก็เป็นเอาโหลดอันนี้แล้วกันนะผมไป ให้เรากดติ๊กอันนี้ออกนะผมแล้วก็ กดอันนี้แทนนะผมเป็น หกสิบสี่ คูณหกสิบสี่นะผม รอมันปรับเสร็จปุ๊บเรากดปรับขนาดนะผม แล้วก็รอนะผมแล้วมันจะมีเด้งขึ้นนะผมทางนี้ของผมนะแต่ของเพื่อนๆไม่รู้จะเด้งขึ้นไปทางไหนนะครับผมก็อ่ะอย่างนี้มันดาวน์โหลดไปแล้วนะครับผมก็ให้เรากด อ่า กากบาทไปเลยแล้วก็เขียนเหมือนเดิม ปรับขนาดไฟล์รูปครับผมแล้วก็มาที่บีบอัดนะผม เข้ามาที่บีบอัดปุ๊บให้มากดอันนี้ครับผมอพอบีบอัดเสร็จ เดี๋ยวรอมันดาวน์โหลดนะครับผมมันจะดาวน์โหลดเองนะครับผม ส่วนอันนี้โอเคเรียบร้อยครับแล้วก็ เปิด ให้เปิดหน้าต่างอันนี้มาอีกอันนึงนะครับของทุกคนนะผมแล้วก็ไปหาที่ไฟล์เกมของเรานะครับผม แซด สี่ นี่ครับเข้าไปที่ แซด สี่ ครับผม แล้วมาหาคำนี้ครับผม E M B L E M นะครับผม กดเข้าไปครับผม อันนี้ก็ จะเป็นหน้าต่างที่เราต้องมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะผมอืม ต้องไปแปลงไฟล์ก่อนนะครับผมเป็น ที จี เอ นะครับผมมา พิมพ์คำว่าแปลงจุด ที จี เอ นะครับผมกดไปครับผม แล้วกดเลือกไฟล์ครับผมปรับอันนี้เลือกอันนี้ครับผม กดแปลงครับผมรอแล้วรอสักครู่นึงนะฮะ เดี๋ยวมันจะมีให้ดาวน์โหลดนะครับผมอันนี้ต้องดาวน์โหลดนะ อืม เดี๋ยวรอสักครู่อ่ะโอเคขึ้นดาวน์โหลดที่เรียบร้อยผมไปดาวน์โหลดเสร็จนะครับผมก็ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับให้เรามาตรงนี้ แล้วก็ดึงเข้ามาครับผม ในไฟล์เกมนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนชื่อครับผมจะได้หาง่ายๆนะ ตั้งเป็นอะไรดีหนึ่ง ห้าตัวแล้วกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคประมาณนี้นะครับดูให้ดีนะ หนึ่ง ห้าตัวเฉยๆนะไม่ได้มีอะไรพิมพ์เพิ่มนะให้เราเข้าไปในเกมอะ เข้ามาที่โปรไฟล์ครับผม แล้วก็กด เขียนค้นหานะผมใส่เมื่อกี้ห้าตัวเนาะหนึ่ง ห้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับผม แต่ว่า หลายคนอาจจะเข้าใจผิดถ้าเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่ไม่รู้นะครับผมก็กดค้นหาอ้าวไม่เจอทำไมมันไม่เจอมันจะมี เขียนว่า ที จี เอ ข้างหลังครับผมก็คือต้องให้เราเขียนจุดหนึ่งทีนะผมจุดด้วยนะ แล้วก็พิมพ์ T T G A ครับผมแล้วก็กดค้นหาครับผมมันก็จะเจอนะครับผมก็ประมาณนี้เราก็สามารถกดลงทะเบียน รูปได้เลยนะผมก็เนี่ยครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่ผมคงไม่ลงทะเบียนเพราะอันนี้เป็นทำตัวอย่างให้ดูนะครับผมก็ <laughs> ลงทุนหน่อยเอามาทำให้ทุกคนดูนะได้เข้าใจกันง่ายๆนะผมสำหรับการเปลี่ยนโปรไฟล์นะผมก็ประมาณนี้นะครับก็โอเคครับผมคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ